ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกโพธิ์ชัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกโพธิ์ชัย เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อปี 2537 ต่อมาในปี 2548 ได้ขออนุญาตใช้อาคารสำนักงานการศึกษาประถมศึกษา เขตพื้นที่เขต 2 เป็นที่ตั้งอาคารสถานศึกษา ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ส่วนราชการอำเภอโคกโพธิ์ชัย ติดกับที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์ชัย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวหนึ่งนิรมิต วรรณรมย์ ฟอสเตอร์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกโพธิ์ชัย มีบุคลากรทั้งหมด 23 คน ประกอบด้วย ครูผู้ช่วยจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 6 คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 8 คน ครูประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 4 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน นักวิชาการโสตทัศนศึกษาจำนวน 1 คน กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 4 ตำบล ประกอบด้วย กศน.ตำบลบ้านโคก กศน.ตำบลโพชัย กศน.ตำบลนาแพง และกศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย ได้น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการสร้างและพัฒนาศูนย์สาธิตและการเรียนรู้ โครงการโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ให้กับประชาชนทั่วไป กลุ่มเป้าหมาย 10 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน ณ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลนาแพง กศน.ตำบลนาแพง อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการนักศึกษากศน.พัฒนาสังคมและชุมชน ให้กับนักศึกษา เป้าหมาย 120 คน ผลการดำเนินงาน 120 คน ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการรักชาติ ยึดมั่นศาสนา เทิดทูนพระมหากษัตริย์ ให้กับนักศึกษา เป้าหมาย 120 คน ผลการดำเนินงาน 120 คน ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ให้กับนักศึกษา เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 60 คน ณ วัดชมพู บ้านหนองทุ่ม หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ให้กับนักศึกษา เป้าหมาย 50 คน ผลการดำเนินงาน 50 คน ณ กศน.อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน. กศน.อำเภอโคกโพธิ์ไชย ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานการขับเคลื่อนโครงการจิตอาสา โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรหลักสูตรจิตอาสา สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2565 ณ หอประชุมอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีผู้บริหาร บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 6 คน โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.การจัดกิจกรรมจิตอาสาระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ณ กศน.อำเภอมัญจาคีรี อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีผู้บริหารและบุคลากรเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 คน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม 2564 ณ ที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น การปรับระบบทดสอบวัดผลและประเมินผล โครงการพัฒนาระบบทดสอบวัดผลและประเมินผล บุคลากรกศน.อำเภอโคกโพธิ์ไชย เข้าร่วมโครงการอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เรื่อง การสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รายวิชาบังคับ และวิชาเลือกบังคับ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น การพัฒนาระบบนิเทศการศึกษา การกำกับติดตามออนไซต์และออนไลน์ และส่งเสริมการวิจัย โครงการพัฒนาระบบการนิเทศติดตาม พัฒนาระบบการนิเทศด้วยการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการนิเทศ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา และจัดส่งบุคลากร นางสาวมนินทร ราชแสนเมือง เข้าร่วมโครงการอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการ การทำวิจัยในชั้นเรียนสำหรับครู กศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ โครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นเน้น New Skill Up Skill โครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้นเน้น New Skill Up Skill และ Reskill กิจกรรมหลักสูตรอาชีพการทอผ้าด้าย ณ บ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่ 10 ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น การส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล และทักษะด้านภาษาให้กับบุคลากรกศน.และผู้เรียน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน คณะครูกศน.อำเภอโคกโพธิ์ไชย จำนวน 5 คน เข้าร่วมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด ที่เชื่อมโยงจากระบบออนไลน์และออฟไลน์ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น การสร้างอาสาสมัครกศน.
เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น ด้านองค์กร สถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้คุณภาพ เรื่อง ยกระดับมาตรฐานกศน.ตำบล ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สำคัญของชุมชน โครงการกศน.ตำบล 5D พรีเมียม กศน.ตำบลนาแพง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check-in กิจกรรมการเรียนรู้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation โครงการกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus กศน.ตำบลบ้านโคก ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Based Check-in กิจกรรมการเรียนรู้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกโพธิ์ชัย 1. จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งให้เก็บข้อมูลของประชาชน ข้อมูลอาชีพ ซึ่งจะนำไปสู่การออกแบบหลักสูตรที่เหมาะสมกับชุมชนในท้องถิ่นต่อไป 2. การจัดการเรียนรู้ชุมชน สร้างความสัมพันธ์ของการเรียนรู้ด้วยบ้าน วัด โรงเรียน จัดการศึกษาสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนในชุมชน 3. ประสานความร่วมมือกับเครือข่าย โดยปรับปรุงระบบการเบิกจ่ายค่าตอบแทนในกรณีที่เชิญมาเป็นวิทยากร ซึ่งต้องหาค่าตอบแทนที่เหมาะสม ภารกิจต่อเนื่อง การศึกษาขั้นพื้นฐาน การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย สถานที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ที่ศาลากลางบ้าน บ้านหนองหญ้าปล้องหมู่ที่ 2 ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น สถานที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ที่ศาลากลางบ้าน บ้านโนนคูน หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การเรียนการสอนออนไลน์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เมื่อเดือนธันวาคม 2562 ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนของไทยในทุกระดับชั้น ซึ่งรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศและมีมาตรการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว อาทิกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ การจัดการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 เมื่อเดือนธันวาคม 2562 ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนของไทยในทุกระดับชั้น ซึ่งรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศและมีมาตรการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสดังกล่าว อาทิกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์เพื่อให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติ การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำร่มผ้าขาวม้าจำนวน 12 ชั่วโมง ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.อำเภอโคกโพธิ์ไชย จังหวัดขอนแก่น มีผู้เรียนจำนวน 15 คน กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้าด้ายจำนวน 33 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ บ้านทรัพย์เจริญ หมู่ที่ 10 ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น มีผู้เรียนจำนวน 12 คน หลักสูตรการแปรรูปผ้าขาวม้าจำนวน 38 ชั่วโมง กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ ณ บ้านหินตั้ง หมู่ที่ 11 ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น มีผู้เรียนจำนวน 12 คน กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำกล่องทิชชู่จากเสื่อกก จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลนาแพง หลักสูตรการทำไข่เค็ม จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลโพธิ์ชัย หลักสูตรการจัดดอกไม้ในแจกัน จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลบ้านโคก หลักสูตรการทำมาลัยกรจากผ้าขาวม้า จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ หลักสูตรการทำแหนมคลุก จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลโพธิ์ชัย หลักสูตรการทำแหนมหมู จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลนาแพง หลักสูตรการทำเครื่องดื่มบรรจุขวด จำนวน 6 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการรณรงค์ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ณ กศน.ตำบลโพธิ์ชัย เป้าหมายจำนวน 15 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมประชาชน โครงการรู้ทันโควิด ชีวิตปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ณ กศน.ตำบลบ้านโคก การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ กิจกรรมการอบรมประชาชน โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 15 คน ณ กศน.ตำบลนาแพง การศึกษาตามอัธยาศัย เรื่องการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการบ้านหนังสือชุมชน 1. กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย มอบภารกิจให้ครูกศน.ตำบล ขับเคลื่อนการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่ร่วมกับผู้ดูแลบ้านหนังสือชุมชนที่มีความพร้อมในการให้บริการ มีจิตสาธารณะ และมีศักยภาพในการส่งเสริมการอ่าน 2. มีการสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ เช่น ประเภทหนังสือ นิตยสาร วารสารที่ต้องการอ่าน หรือสื่ออื่นๆ ที่ต้องการใช้บริการ และมีการจัดหาหนังสือ นิตยสาร วารสาร มาหมุนเวียนสู่บ้านหนังสือชุมชนอย่างต่อเนื่อง 3. ครูกศน.ตำบลและบรรณารักษ์ห้องสมุด ได้ดำเนินการบูรณาการการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต 4. บรรณารักษ์ห้องสมุดและครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมนำหนังสือ นิตยสาร วารสาร ลงสู่ตำบล และหมุนเวียนไปตามบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่ และผู้มาใช้บริการส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สถานที่ไม่มีที่ตั้งถาวรในการจัดห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จึงดำเนินการจัดกิจกรรมแบบชั่วคราว ณ ตลาดนัดบ้านโคก อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น โดยมีหนังสือหลากหลาย ทันสมัย เครือข่ายให้ความร่วมมือ และอำนวยความสะดวกด้านสถานที่ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดเคลื่อนที่กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย มีการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยมีการส่งเสริมกิจกรรมการอ่าน ซึ่งสามารถเข้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมายที่สนใจ โดยเคลื่อนที่ไปยังกศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบล และเคลื่อนที่ไปให้บริการส่งเสริมการอ่านตามโอกาสต่างๆ ที่ภาคีเครือข่ายจัดขึ้น โครงการห้องสมุดประชาชน มีนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน การใช้ QR Code การใช้ระบบออนไลน์ตามสภาพความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีมุมการเรียนรู้ต่างๆ เช่นมุมเด็ก มุมแนะนำหนังสือใหม่ สื่อออนไลน์ สื่อสำหรับเด็ก และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ บอร์ดนิทรรศการ การส่งเสริมความรู้ในวันสำคัญ มีหนังสือที่ทันสมัย บรรณารักษ์มีการจัดกิจกรรมในลักษณะการบริการทั้งเชิงรับและเชิงรุก เช่น การส่งเสริมการอ่านทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ในรูปแบบ อีบุ๊ก โครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน บรรณารักษ์ได้มีการดำเนินงานส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านทั้ง 4 ตำบล งานอื่นๆ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ห้องสมุดประชาชนอำเภอโคกโพธิ์ชัย และกศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง ร่วมกันศึกษาแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2562